อ้วนผลงานปีนี้กี่สอบ
อะ
ผลงานปีนี้จักสอบ
โอ้ยบ่ขาดสองร้อยนี่ลิยังไงก็บ่ขาดสองร้อย
กำลังใจตัวเอง
เบิ่งเอารถนี่เห็นบ่นี่นี่ละนี่เครื่องนึงนี่เนี่ยอันนี้เกี่ยวเที่ยวเดียวนี่เนี่ยเดี๋ยวเกี่ยวอีกเที่ยวนึงมันบ่พอเดี๋ยวลงเกี่ยวอีก
บ่พออย่างนะบ่พอสองร้อย
เออพอสองร้อย
เกี่ยวอย่าง
เกี่ยวเพื่อนกับมาที่นี่
<laughs> เขาเบิดแล้ว
อ๋ออีกตึกยากนะคนว่าเห็นบ่ผลผลิตปลูกสี่สิบโลเนาะจะเอาไรมันได้ว่าซั่นว่าเนาะโอ้ ว่า นี่ยังเป็นเงินเถอะวะเนี่ยปลูกสี่สิบโลนี่ เบิดนี่ สี่สิบโลสองสอบ นะตัดออกไปได้สี่สอบ ที่เหลือเป็นผลผลิต เห็นบ่
ค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวบ่นับ
บ่นับคนละอย่าง เก็บคำสีเว้า ไหนได้ไรก็สร้าง ดีไว้ก่อน คิดยากอย่างเห็นมัน ยมคนหยังเฮ็ดหน้า อาปุ๋ยเบิด ก็ได้ก่อน
สองสอบ
อาปุ๋ย
สองสามสอบบ่
อาปุ๋ยสอบครึ่งตีซะสองสอบเหลือมาใส่ต้นไม้พร้อมสองสอบ
สิใส่ให้เบิดก็บ่เนาะ
โอ้ยน้องนี่ อาปุ๋ย เอา ใส่ลงที่ไหน อาปุ๋ยน้ำ โดด พันหา ฉีดตั้งแต่ ฉีดตั้งแต่หยอดตั้งแต่หมดละ หน้าเลี้ยว นั่งเดือสีอีกเทื่อนึงอยู่นี่ รวมๆแล้วค่าปุ๋ยเบิดสามพัน สามพันห้าไป ค่าปุ๋ยสามพันห้า ค่ารถไถ สามพัน สี่พันห้า ห้าพันตีจะหกพันเอา ค่ารถไถหกพัน รวมเบิดแล้ว หกพันค่าเกี่ยวหกพัน หมื่นสอง หมื่นสองค่าปุ๋ยเท่าไหร่พี่สามพันห้า หมื่นห้าห้าร้อย หมื่นห้า เอาคือสิหน่อยแท้เขาปลูกนี่ก็ได้ก็
สองพันสี่
ปลูกสองพันห้าเลย เมื่อกี้เขาไล่ได้เท่าไหร่ก็ หมื่นห้าบ่ เห็นปะ หมื่นห้าห้าร้อย
เอาอะไรเมื่อคืนนี้หมื่นเก้าสองหมื่น
เออหมื่นเก้ารวมแล้วหมื่นเก้าสองหมื่นอ๋อตีสองหมื่นอ๋อตีขาดเลยสองหมื่น สองหมื่นนี่บ่ให้รวมค่าแรงของนี่นี่ รวมเดี๋ยวมึงดูไปที่นี่เขาในหอดสองหมื่น <laughs> เดี๋ยวมันเขาไปที่นี่หันมาแง่มึงเขาไปนี่แง่มึงเขาเป็นบ่ ตากนี่เนี่ย หอดคนนี่สองหมื่นให้เขาเป็นนี่หอดสองหมื่นมัน วิธีเศร้าหน้าเนาะ คุ้มค่า คุ้มค่า
เล็กๆก็อาจจะดี จบ